สวัสดีค่ะ ออม Warrissara จาก Warrissara ค่ะ เพื่อนๆเคยไปเดินเลือกซื้อน้ำหอมกันไหมคะ เวลาเราเข้าร้านน้ำหอมเนี่ย โอ้โหเต็มชั้นไปหมดเลย หอมทุกอันเลย เลือกยังไงอะแล้วที่ขวดอะก็มีเขียน Eau de Parfum Eau de Toilette Eau de Cologne มันต่างกันยังไงอะจะเลือกซื้อแบบไหนดี งงไปหมด มาค่ะ วลิตจะเล่าให้ฟัง ก่อนที่เราจะเข้าสาระของคลิปนี้กันนะคะ ตอนนี้ช่อง Warrissara มีแฟนเพจทาง Facebook แล้ว วลิตฝากลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถไปกดติดตามได้เลยค่ะ หรือถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ที่วลิตจะคอยนำสาระแล้วก็ ดี ไอ วาย ต่างๆมาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe กระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากวลิตค่ะ น้ำหอมเนี่ยนะคะ โอเคแหละ มันก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ Eau de Parfum Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Cologne แต่ทีนี้เนี่ยรู้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของแต่ละตัวเนี่ย มันก็มีรายละเอียดต่างกันนะคำว่า Eau de เนี่ยโอเค มันแปลว่าน้ำในภาษาฝรั่งเศสค่ะ แล้วคำที่ตามหลังต่อท้ายเขามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Parfum Toilette หรือ Cologne เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความเข้มข้นของน้ำหอมที่ผสมลงไปในสูตรนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยมันก็เลยมีความเข้มข้นของน้ำหอม แล้วก็เลยมีผลทำให้มีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ต่างกันอยู่ค่ะ สิ่งที่ต่างกันอยู่อย่างแรกเลยนะคะ พอมีเปอร์เซ็นต์น้ำหอมต่างกันใช่ไหม ราคาต่างกันค่ะ ราคา perfume เนี่ยจะแพงที่สุดตามมาด้วยตัว Toilette แล้วก็เป็นตัว Cologne ที่จะถูกที่สุดค่ะ อย่างที่สองที่จะต่างกันก็คือเป็นเรื่องของการติดทนหรือระยะเวลาในการที่แบบว่าเราฉีดครั้งหนึ่งปื๊ดๆไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะเอ่อติดทนอยู่กับเราได้นานกี่ชั่วโมงนะคะ นอกจากระยะเวลาที่ติดทนแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต่างกันในเรื่องของโอกาสในการใช้ เพราะเอ่อเปอร์เซ็นต์ของน้ำหอมเนี่ยมันทำให้เกิดการฉุนที่แตกต่างกันค่ะ อย่างสมมุติว่าวันนั้นน่ะเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่น เป็นกลุ่มใกล้ชิดค่อนข้างใกล้ชิด แล้วเราฉีด perfume เข้าไป แล้วมันมีความฉุนแบบจัดกึก โอเคเราหอมแหละ แต่คนรอบข้างเราอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้ แล้วก็รู้สึกแบบไม่โอเคที่จะทำงานใกล้ชิดกับเราก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้มันมีผลจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันค่ะ ว่าตัวน้ำหอมแต่ละประเภทที่วลิตเล่าให้ฟังเมื่อกี้อ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีระยะการติดทนยังไงกันบ้าง ตัวแรก Eau de Parfum มีเปอร์เซ็นต์ของหัวน้ำหอมนะคะ ที่ใส่เข้าไปในสูตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่เกินนี้ค่ะ แต่ว่ามีบางแบรนด์ค่ะ ที่แบบว่าใจใหญ่จริงๆ แบบว่าอยากให้ลูกค้าแบบรู้สึกแบบประทับใจใส่เกินขึ้นไปจนถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะ รู้สึกได้ยังไง ถ้าหากว่าเขาซิ่งใส่เยอะ เวลาที่เราฉีดลงผิวอะ ผิวเราจะมีความรู้สึกว่ามันจะมันๆเลื่อมๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะไม่ไม่สบายผิวอะไรขนาดนั้น แล้วระยะเวลาติดทนเนี่ยจะอยู่ได้ถึง หกถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ Eau de Toilette หรือ อี ดี ที โดยมากแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำหอมที่เป็นของผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในโหมดนี้ก็คืออยู่ในโหมด อี ดี ที เพราะว่าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์น้ำหอมอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดทนอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ไม่ได้มีความฉุนเท่าไหร่ ก็คืออยู่ชิลๆโชยๆ อยู่ได้ประมาณแบบ สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยที่แบบว่ามันไม่ได้ฉุนเกินไปนักนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวกลิ่นที่มันจะค่อนข้างสดชื่น มาในแนวแบบแนวเอ่อ water watery หรือว่ามาในแนวของ fruity ซึ่งมันก็จะสบาย จมูกเวลาที่เราได้กลิ่นโชยๆทั้งวัน อย่างที่สามนะคะ เป็น Eau de Cologne Eau de Cologne เนี่ยก็คือจะเป็น น้องเล็กสุด มีเปอร์เซ็นต์น้ำหอมน้อยสุด อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ติดทนอยู่แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เหมาะกับใครอ่ะ เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการความฉุน ต้องการแบบกลิ่นที่อ่อนจริงๆ แต่ว่าอยากให้มีเอ่อมีกลิ่นที่แบบเราชอบอยู่รอบตัวเราระหว่างวัน แต่ไม่ต้องการมากเกินไป แต่ถึงจะติดทนได้แค่ สองหรือสาม ชั่วโมง เราก็สามารถพกแล้วก็เติมระหว่างวันได้ มันก็ไม่ได้ทำให้ฉุนขึ้นแต่อย่างใดค่ะ เหมาะกับเด็กๆที่ต้องการความแบบเอ่อหอมๆใสๆ หรือว่าวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ต้องการ ความฉูดฉาดในเรื่องของกลิ่นมากเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะเวลาการติดทนเนี่ยเป็นโดยในภาพรวมที่วลิตแบบหาข้อมูลต่างๆมาให้ว่ามันจะเป็นภาพรวมประมาณนี้ แต่มันยังมีความเฉพาะเจาะจงในเรื่องที่ว่าถ้าหากว่ากลิ่นที่เอามาทำในน้ำหอมสูตรนั้นน่ะมันมีความสามารถในการติดทนเป็นพิเศษ เช่นเป็นแนวกลุ่ม cedarwood หรือว่าเป็นแนวอูดที่แบบมันมีกลิ่นที่มันแบบอยู่ได้นานกว่าเพื่อนกว่า fruity อะไรพวกนี้มันก็จะมีการติดทนที่เอ่อที่นานกว่าในภาพรวมที่วลิตเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็เป็นไปได้นะคะ สรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีง่ายๆ สามตัวนี้ไม่ได้มีอะไรต่างเลย ต่างกันตอนต้นคือเปอร์เซ็นต์ของน้ำหอมค่ะ ตัว Eau de Parfum มีอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดทน หกถึงแปด ชั่วโมง Eau de Toilette มีอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ติดทน สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ในส่วนของ Cologne มีแค่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ติดทนแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง จะเลือกใช้ยังไงก็เอาให้เหมาะสมในกิจกรรมของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องแฟนเพจ Warrissara วลิตฝากลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างคลิปนี้แล้ว หรือกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งหลังคลิปนี้ไว้ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Warrissara แล้วก็ ดี ไอ วาย เด็ดๆ เจ๋งๆ ที่วลิตจะคอยนำมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆค่ะ วันนี้วลิตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ